ยาเสพติดขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
จังหวัดและทางหมายสารแต่ต่อประชาชนเมืองครับดูแลไพร่ฟ้าประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุขครับขณะนี้ท่านประธานในพิธี ครับขณะนี้ครับท่านครับ
ค่ะซึ่งทางเราได้จัดเตรียมที่นั่งพื้นที่รับรองไว้ให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมทางก่อนที่เราจะได้ก้าวเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างจนถึงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ
แล้วในโอกาสนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในพิธีครับได้
ยกอก ระดมปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดและร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยลดอุบัติเหตุ
และนักท่องเที่ยว ทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยบรรยากาศภาพลักษณ์
ช่วยดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยวให้อย่างดีที่สุดนะครับและท่านผบตรด้วย สุดท้ายนี้ก็ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่ง
ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดขับขี่ปลอดภัยช่วงเทศกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้
ดาวไปพร้อมๆกันเริ่มที่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ครับขบวนที่ผ่านไปครับเป็นของกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัด Chiang Mai นะครับโดยมีรถยนต์สายตรวจรวมถึงรถจักรยานยนต์สายตรวจกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัด Chiang Mai ครับ
พอได้เคลื่อนนะคะผ่านภาค
ของตำรวจ สังกัดตำรวจภูธรจังหวัด Chiang Mai ครับทั้ง สามสิบแปด สถานีด้วยกันนะครับรวมถึงตำรวจของหน่วยการพิเศษของตำรวจภูธรจังหวัด Chiang Mai ด้วยนะ
ที่วันนี้เราได้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการรณรงค์แล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนเพื่อที่คนและก็นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ
ครับรวมถึงการสนธิกำลังครับหลักครับเสื้อสีดำครับ นับสามสองหนึ่งครับขอบคุณ
ท่านนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการท่านขนส่งจังหวัด Chiang Mai นะคะ
ขอบคุณนะ
นะครับท่านผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองนะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองครับท่านผู้กำกับสืบสวน
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ช่วยกัน นะ
กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองห้าสี่นะครับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ
ตม ดูด้วยหลักเลย นะ ภาษา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สถานีตำรวจรถไฟศิลาอาสน์
ต่อเนื่องหลังจากนี้นะคะซึ่งอีกสักครู่หลังจากที่ท่านประธานได้ตรวจเยี่ยมกำลังพลก็จะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก คนละไม้คนละมือ
ได้กระดาษทรายการต่างๆกำลัง
นะ ช่วยกัน
ส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครองหน่วยงานต่างๆอาสาสมัครองค์กรภาคีเครือข่ายรณรงค์
นะเพื่อจังหวัด Chiang Mai เราเอง นะครับ ขอบคุณนาการกันทุกภาคส่วนนะก็วันนี้ก็มี ทั้งตำรวจ ทหารนะฝ่ายปกครองทุกหน่วยงานที่อยู่นี่หมดทั้งเป็นเป็นปปสก็ตามบรรเทาสาธารณภัย หรือหน่วยงานต่างๆที่ที่อยู่ในจังหวัด Chiang Mai ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มาร่วมบูรณาการกันเพื่อที่จะดูแลนักท่องเที่ยวนะครับท่านผบตรก็สั่งกำชับมาโดย ให้ดูแลนักเที่ยวให้อย่างดีนะฮะอย่าให้มีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วก็ก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนก็ฝากไปเรื่อง เมาแล้วขับด้วยนะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องโควิดมาตรการโควิดก็ขอให้ ก็เป็นเป็นห่วงเรื่องโควิดเนี่ยกลัวจะกระจายกันไปนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ขอให้ดูใน รักษามาตรการของโควิดตามกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับวันนี้ก็มีทาง จะมีทั้งขนส่งก็ตามมี ทาง จังหวัดนะครับมาทุกทุกหน่วยงานมาร่วมกันหมดนะฮะ อบจ.ก็มานะครับ
ครับเราตั้งเป้าสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการลดอุบัติเหตุในในในปีนี้ครับ
อุบัติเหตุจริงๆนี่นะครับมันมันจะตั้งเป้าไม่ได้หรอกครับก็อยู่ที่พวกเราพี่น้องประชาชนที่จะช่วยกัน กันนะฮะช่วยกันที่อย่าอย่าเมาแล้วขับอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าก็เป็นภาระของเจ้าหน้าที่เขาด้วยก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าทุกอย่างต้องมีจิตสำนึกที่ คุณต้องดูว่าการการที่คุณดื่มไปมากๆเนี่ยถ้ามันไม่ไหวก็ให้มีคนมีเพื่อนขับรถหรือจะเรียกใครมาขับหรือเรียกรถมารับพวกนี้นะครับเพราะว่านี้มันมันก็ถ้าไปชนหรือเป็นอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เดือดร้อนคนอื่นเขาด้วยนะก็ขอให้โปรดฝาก ฝากพี่น้องประชาชนทุกคนให้มีจิตสำนึกกันดีกว่าครับเพราะว่าเรื่องการตั้งเป้าเนี่ยมันก็คงลำบากนะครับว่าตั้งเป้าเราก็ไม่อยากให้เกิดแต่ขณะเดียวกันถ้ามันเกิดขึ้นมามันก็มีการสูญเสีย ส่วนใหญ่เนี่ยนะก็ไม่อยากไม่อยากให้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ